ไม่เคยมั่นใจเลยเวลาเจอแดด กลัวมาก กลัวที่สุดในชีวิต เวลาจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วแดดจัดจ้า เห็นแดดทีเนี่ยวิ่งหลบเป็นพัลวัน คุณเป็นแบบนี้ไหม เพราะอยู่สถาบันความงามพัฒนาทุกสกินแคร์ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาผิว จนได้เจอกับสูตรเด็ด Montra Filter Change Sunscreen Body cream SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังสูงมาก ด้วยเนื้อครีมที่นุ่มลื่นมาก เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย ช่วยให้ผิวเราเรียบเนียน เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ทันทีเลย ไม่เหนียว ไม่เหนอะหนะ ไม่ทำให้อุดตัน ปรับสีผิวให้กับเราได้แบบเป็นสีผิวที่มีความเป็นธรรมชาติ ไม่ทำให้ผิวลอกและไม่ทำให้ผิวบาง ช่วยลดอาการเบิร์น ช่วยลดอาการแดดเผา ลดการระคายเคืองได้ด้วย ไม่มีพาราเบน ไม่มีฟอร์มาลดีไฮด์นะ เขามีสารสกัดจากพืชบนเทือกเขาแอลป์ถึง เจ็ด ชนิด ซึ่งเขาจะมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระได้สูงมาก ฟื้นฟูผิว บำรุงผิว ลดริ้วรอย ทาซ้ำระหว่างวันได้นะ มีสารสกัดจากว่านหางจระเข้จากเกาะเชจู เขาจะช่วยบำรุงผิวฟื้นฟูผิว ช่วยผิวอุ้มน้ำ กระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนด้วย ชอบมากเลย เนียน นุ่ม ลื่น ยังไม่หมดเท่านี้นะ ยังมีสารสกัดจากองุ่นแดง ซึ่งจัดว่าเป็น super antioxidant ช่วยบำรุงผิวฟื้นฟูผิวทำให้ผิวเราไม่เหี่ยวย่น ช่วยให้ผิวเราแข็งแรง และก็ช่วยให้ระบบหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงผิวเราอะแข็งแรง ป้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี นะ ไม่วอก ไม่ลอยอะปรับสีผิวเราให้ขาวอย่างธรรมชาติเลย ชอบแล้วใช่ไหมล่ะ สนุกกับแดดได้ทั้งวันต้อง Montra Filter Change Sunscreen Body cream SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ทักทุกคนที่แชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะ